สูตรยูไม่สูตรกาว สูตรผมเอง สูตร U iucc สูตร IU ใส่แล้วเท่เสมอ ใส่ได้ทุกสถานการณ์ไม่ว่าคุณจะจมดิน คุณจะซื้อผักสวัสดีครับลุงแซม โอ้โหอย่างเท่เลย ยังไม่ถึงบทลุงแซมใจเย็นๆให้ผมพูดก่อน สูตร U จะอยู่กับคุณเสมอ 10 Robux สูตร U ไม่สูตรกาวพร้อมกางเกง ฝากหน่อยนะครับ ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ 10 Robux สูตร U สูตร U สูตร U ไม่สูตรกาว ซื้อได้เลยครับ ลิงก์ใต้คลิปอ่ะวันนี้สูตรไหนก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่อารมณ์ของตัวเอง <laughs> เพราะว่าวันนี้เรากลับมาแบบทางการนิดนึง เพราะว่าข้อมูลน่าจะแน่น เพราะฉะนั้นขออนุญาตใส่สูทที่มีกางเกงแล้วกัน <laughs> หลังจากไม่ได้ใส่กางเกงมาเป็นปีนะครับ แต่ว่าคลิปหน้าก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะ แล้วแต่ว่าคลิปไหนจะเป็นสูทน้องยูหรือว่าเป็นสูทที่ผมชอบใส่แบบสูทใส่นอน <laughs> ไอ้นี่สูทออกนอกบ้านนะ <laughs> ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะ ขายอยู่ 10 Robux โอเค เรื่องสูตรค่อยว่ากัน ส่วนวันนี้อย่างที่บอกนะครับ เป็นทางการนิดนึงก็คือ เราจะพูดถึงข้อมูลนะครับของเจ้าไดโนเสารัสนะครับ ทุกตัวละครเลยนะ ดีนะก่อนหน้านี้เนี่ยเราไม่ได้พูดถึงหรือว่าคลิปก่อนเนี่ยเจ้าสรุปทั้งหมดไปเนี่ยไม่ได้พูดถึงนะครับ เพราะว่าเจ้าไดโนเสารัสเนี่ยมีข้อมูลที่เปลี่ยนไปเล็กน้อยนะครับ จากไลฟ์สดนะครับที่ผมดูมา ซึ่งมีตัวหนึ่งที่น่าสนใจแบบ <laughs> น่าสนใจแบบสุดๆ แบบสุดยอดขั้นสุด โอ้ผมไม่รู้จะสุดยอดแค่ไหนนะครับ แต่ว่าชอบมากนะครับ พูดงี้เลยอ่ะวันนี้เดี๋ยวเราไปแบบไวๆกันนะครับ ซึ่งคลิปก่อนก็น่าจะรู้เรียบร้อยเนาะว่าไข่เนี่ยเอาจากไหนได้บ้างแต่ว่าขออนุญาตสรุปง่ายๆอีกทีนึงนะครับเผื่อแบบบางคนนะครับไม่รู้ว่าไข่เอาจากไหนได้บ้างนะครับล่าสุดณปัจจุบันเนี่ยไม่มีไข่ในการซื้อจาก Robux นะครับก็คือจะได้แค่ 2 แหล่งนะครับแหล่งแรกเนี่ยก็คือเจ้า quest ประจำวันนี่รีแล้วนะครับ skip quest ก็ได้นะครับนี่ถ้าขี้เกียจทำ <laughs> แนะนำให้ทำแบบไม่เสีย Robux นะ craft lightning rod อันหนึ่งแล้วก็เก็บเกี่ยว dragon fruit 5ผลอะไรเงี้ยแล้วก็เก็บ coconut 10 ต้นอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ยากนะครับ dragon fruit เอ๊ะผมไม่มีแฮะก็จะต้องรอซื้อได้นะครับ dragon fruit ก็ประมาณนั้นนะครับนั่นคือหนทางแรกนะก็คือเจ้า P Historic Quest ตรงนี้นะครับแล้วก็ที่ 2 ก็คือเจ้าตรงนี้ที่เรานะครับสามารถให้สัตว์เลี้ยงที่เราไม่ใช้เนี่ยเอาไปย่อยได้นะครับกลายเป็นไข่นั่นเองซึ่งไข่ที่จะได้จะเป็นไข่เจ้าตัวนี้จะเป็นไข่ไดโนเสาร์นั่นเองแป๊บหนึ่งนะนี่ครับ dinosaur egg นั่นเองนะครับซึ่งในนี้เนี่ยมีทั้งหมด 6 ตัวละครนะครับซึ่งโอ้โหแต่ละตัวนี่คือเหล่าคนที่ชอบไดโนเสาร์เนี่ยยิ้มหวานกริ่มนะครับมีความสุขมากๆนะครับ <laughs> เพราะว่าแต่ละตัวนี่อย่างเท่เลยนะผมต้องยอมรับว่าอัปเดตนี้เนี่ยโมเดลค่อนข้างสวยนะครับแล้วก็ผมชอบมากนะครับถ้า ระบบเกมไม่เอื่อยแต่ว่าอนาคตน่าจะมีปรับ quest ให้ยากขึ้นอย่างเช่นเนี่ยเริ่มแล้ว <laughs> เริ่มมี quest ที่แบบค่อนข้างเร้าใจขึ้นมาแล้วนะครับก็คือ Dragon Fruit ซึ่งผมไม่มี อ่ะรอบนี้ quest ยากไปหน่อยเดี๋ยวรอบหน้าจะไม่เสีย Robux นะรอบนี้ขอเอาไข่มาให้ทุกคนดูนะครับมาเปิดเล่นดูนะครับมีไข่แล้วก็มีแพ็คนะครับแล้วก็นี่จะได้แต้มตรงข้างล่างด้วยอ่ะให้ดูกันประมาณนี้เย้ <laughs> ถึงตรงนี้แล้วแล้วเดี๋ยวนะเราจะได้3 seed เลยหรือเปล่าแป๊บหนึ่งนะเรามาดูซิแพ็คได้เลยไหมได้3แล้วอ่ะแต่ว่าผมยังมีอยู่แค่เดียวอยู่เลยแล้วก็ได้ต้นอะไร <laughs> แต่ต้นอะไรมันไม่คุ้มค่าเลยอ๋อเขาบอกว่าในแต่ละติ๊กเนี่ยติ๊ก1ติ๊ก2เนี่ยเขาจะเติมเต็มนะครับก็คือ to fill the bar นะครับเติมเต็มเจ้าบาร์เนี้ยให้เต็มให้จนถึงเท่าไหร่ก็ได้นะครับแล้วก็จะได้ของรางวัลในสุดสัปดาห์นั่นเองก็คือสัปดาห์หน้าเนี่ยก็คืออัปเดตหน้าเลยเหรอ <laughs> ก็จะได้เจ้าต้นนี้โอ้โหนานมากเพราะไม่ถึงสัปดาห์หน้า เอ๊ะแต่ว่าเขาบอกว่าสัปดาห์หนึ่งเขาจะรีรอบหนึ่งอันนี้ก็คือยังไม่ได้นะรางวัลต้องแบบต้องครบ1สัปดาห์ก่อนโอ้โหอย่างนี้ อันนี้ถึงจะทำเสร็จภายใน3วันก็ไม่ได้นะสิไม่รู้นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับนี่คือต้นที่โหดของแคนดี้นั่นเองแต่ quest ก็ประมาณนี้แล้วก็เมื่อกี้ได้ไข่ไดโนเสาร์มาด้วยนะได้มา2ชิ้นและไดโนเสาร์นะครับอ่ะมาตั้งสักหน่อยเดี๋ยวเปิดให้ดูกันนะครับ2ฟองซึ่งเจ้าไข่เนี่ยมีแค่2ที่เท่านั้นนะแล้วก็การ craft ตรงกลางเนี่ยใช้ไข่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น black seed หรือว่าอะไรก็ตามนะครับก็ไม่ค่อยคุ้มแน่นี้ ไม่น่าทำเลยนะ <laughs> น่าจะเอาอย่างอื่นมาทำนะไข่เนี่ยน่าจะแพงกว่าเนี่ยอันนี้คือไม่ค่อยสำคัญนะไข่สำคัญกว่าแต่มาแลกเป็นอันเนี้ยเสียเงินอีก5ล้านอีกโอ้ ไม่คุ้มค่าเลยเสียเวลาตั้ง1ชั่วโมงแต่ว่าใครที่อยากได้พืชก็น่าจะคุ้มนะครับ ก็ประมาณนี้ไข่ได้2ที่แล้วก็เจ้าต้นที่เก่งกว่าแคนดี้ก็อยู่ตรงกลางอันนี้ก็คือเอาสัตว์มาแลกอ่ะแค่นี้เองนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มเลยนะครับเรามาเริ่ม ฟักไข่2ฟองนะ <laughs> ไม่มีให้ซื้อกับ Robux ก็งี้แหละนะครับทุกคนค่อยๆเปิดเพราะว่ากว่าจะได้สักฟองก็ยากลำบากเหลือเกินนะครับ <laughs> ส่วนใครที่อยากจะรีบนะครับแล้วก็ไม่อยากจะแบบมานั่งฟาร์มมานั่งรอนะครับเดโนเสาร์เนี่ยร้าน Bew PaKorn นะลิงก์ใต้คลิปได้เลยมีทุกตัวนะตัวไหนที่ยังไม่มีก็คือหมดนั่นเอง T-Rex ก็น่าจะมาพรุ่งนี้เช้าเนาะน่าจะเติมนี่ครับเติมสต็อก อันแรกมาเลย บอกปะว่าโอ้ไม่มีเสียงและบ้องมาอันนี้ได้แล้วอ่ะเดี๋ยวค่อยดูนะครับความสามารถอีกสักตัวหนึ่งเดโนเสาร์นะครับรอบนี้เปิดเสียงเพื่อเป็นกำลังใจในชีวิต <laughs> เป็นกำลังใจให้กับน้องไดโนเสาร์นะครับออกมาได้แล้วอย่ากลัวไปเลยถ้าขี้กลัวแล้วก็นะไม่ดีเพราะฉะนั้น อย่าขี้กลัวผมขอตัวหนึ่งเป็นไดโนเสาร์เดโซลัส 1% ไอ้นี้หาง่ายสุดเลย โอเค อ่ะประมาณนี้ถ้าถือก็น่ารักมากเลยนะนี่ <laughs> น่ารักมากนะครับยิ่งคู่กับเสื้อน้องยูโอเคคลิปนี้ไม่ได้ยาวมากนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันแบบไวๆนั่นเองนะครับซึ่งเจ้าเองนะครับที่มาใหม่ล่าสุดก็มีแค่อันเดียวไดโนเสาร์เองนั่นเองนะครับใช้เวลา4ชั่วโมง16นาทีนะครับในการฟักก็ไม่ได้นานมากเนาะอันแรกเลยนะครับเจ้าตัว raptor เราได้แล้วไทรซาราทอฟเราได้แล้วอันนี้ยังไม่เคยได้นะเจ้าซาทิกูซอรัสใช่ไหมแล้วก็เจ้าพีลอตาตี้ใช่ไหม <laughs> แล้วก็ตัวนี้ครับตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามา ซึ่งตอนอัปเดตเนี่ยเขาไม่ได้มานะตัวนี้เดี๋ยวเรามาอ่านความสามารถตัวนี้ขี้โกงที่สุดเลยนะครับ แล้วก็เจ้า T-Rex นั่นเอง ผมว่าเผลอๆตัวนี้เก่งกว่าด้วยนะ <laughs> เก่งกว่า T-Rex ด้วยนะเผลอๆ <laughs> ขี้โกงมากตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน เรามาเริ่มกับเจ้า Raptor กันก่อน Raptor นะครับ 35% ในการออก ซึ่งถือว่าโอกาสออกง่ายมากๆ ตรงนี้เนี่ยอาจจะไม่ชัดเจน เดี๋ยวเรามาดูค่าความสามารถจริงกับคนที่เปิดได้ <laughs> นี่ตรงนี้นะครับจะบอกตัวเลขแบบชัดเจนมากๆนะครับ โอเค ดีแล้วนะครับที่คลิปก่อนไม่ได้สรุปนะครับ ไม่มีตัวเลขนั่นเอง เจ้า Raptor นะครับ มีโอกาสนะครับ 2.28% นะครับที่จะมีโอกาสนะครับ เปลี่ยนกลายพันธุ์ให้เป็นอัมพันธ์หรือว่า Amber นั่นเองนะครับ Amber ภาษาไทยเขาเรียกว่าอัมพันธ์เนาะแต่ว่านะครับการติดก็คือต้องเก็บเกี่ยวด้วยนะมาอ่านใหม่ให้เข้าใจก็คือ 2.28% มีโอกาสที่จะกลายเป็น Amber Mutation นะครับหลังจากเก็บนั่นเอง ซึ่งตัวนี้ไม่เก่งนะผมว่าเพราะว่าเราต้องเก็บผลไม้นั้น แต่ส่วนมากที่เราอยากจะให้ติด Mutation เนี่ยเราก็อยากจะ เอา raccoon มา copy ใช่ไหม <laughs> อันนี้ไม่ช่วยนะอันนี้ไม่เก่งมาก แต่ว่าเก่งสำหรับคนที่แบบสวนเยอะๆนะครับแล้วก็เก็บผลไม้เยอะๆนะครับ 2% ได้เป็น Amber นะครับ Amber Mutation ใหม่เนี่ยก็ คูณได้เยอะขึ้นนะครับ เน้นสำหรับคนเก็บผลไม้เยอะนะครับ แต่ว่าไม่เน้นสำหรับคนที่แบบผลไม้เดียวแล้วก็ raccoon มา copy นั่นเองไม่เก่งมากนะครับตัวนี้ ซึ่งตรงนี้ชอบครับ ความสามารถที่ 2 คือเพิ่มความเร็วให้ผู้เล่นนะครับ 14%ใช่ครับ ผมจะเป็น The Flash <laughs> วิ่ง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 นะครับน่าสนใจน่าสนใจ <laughs> ไม่มีอะไรหรอกนะครับว่างนะครับ <laughs> อยากวิ่งเร็วกว่าเพื่อนเฉยๆไทรเซราทอปนะครับ เจ้าตัวนี้ทุกๆ 3.33 นาทีนะครับเขาเนี่ยจะวิ่งชนต้นไม้นะครับ 3 ต้น และต้นไม้ที่โดนชนเนี่ยเขาจะแบบว่าเหมือนเร่งโตไป 33 นาทีนะครับ เหมือนเจ้ากบฟ้าแต่ว่ากบเนี่ยให้ 24 ชั่วโมงเลยนะ <laughs> แต่ว่าตัวนี้แค่ 33 นาทีก็อาจจะเก่งมากนะครับสำหรับคนที่แบบมีต้นไม้เยอะนะ เพราะชน 3 ต้น แล้วก็มีโอกาส 15% นะครับที่จะชน 3 ต้นอีกรอบหนึ่งแล้วก็วนอยู่เงี้ย ถ้าติดรัวๆก็ชนกันต้นไม้พังอ่ะ <laughs> สวนพังแน่นอนตัวนี้ประมาณนี้นะครับ เราก็มีแล้ว โอ้อะไรเข้าเนี่ย Sandstorm โอ้โห เจ้าตัวนี้เป็น mutation ที่ไม่ดีเลยนะ กลับไปดูกันได้นะครับว่าทำไมไม่ดีนะครับ ตัวที่ 3 ของอัปเดตนี้สเตโกซอรัสใช่ไหมน่าจะไม่ผิดนะครับ มีความสามารถ 2 อัน ไป เดี๋ยวเรามาดูคนที่เปิดได้แล้วนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง โอ้โหภาพไม่ชัดอันนี้ <laughs> ภาพไม่ชัดเลย มีโอกาส 8.18% นะครับ ที่จะเวลาเก็บเกี่ยวผลไม้เนี่ย จะ duplicate หรือว่า Copy มานั่นเองนะครับ ยิ่งผลไม้ rare นะครับ โอกาสก็จะยิ่งน้อยลงนะครับ ซึ่งจะเพิ่มโอกาสมากขึ้นอีก 5.12% นะครับ ถ้าผลไม้นั้นเป็นของผลไม้ไดโนเสาร์นั่นเอง ถามว่าโกงไหมขี้โกงครับ เพราะว่าเขานับกับเจ้าตัวนี้ด้วยนะครับ เจ้าตัวที่อยู่ตรงกลางนี่ครับ เจ้าบอลบลอสซอม <laughs> เจ้าตัวที่เก่งกว่าแคนดี้นะ แล้วคิดดูก๊อปปี้มาแบบโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าโอ้โห ขี้โกงแน่นอนนะครับ <laughs> ถือว่าโอเคใช้ได้เลยนะครับตัวนี้ถ้ามี8ตัวก็อาจจะ 100% ได้นะทุกคนอันนี้ไม่รู้นะครับ <laughs> เพราะว่า ให้ค่าเก่ามา8 8บวก5 13 13คูณ8ได้เท่าไหร่13คูณ8ได้ 100% แล้วแต่ว่าโอกาสก็จะน้อยลงเวลา 8.1 เนี่ยครับเพราะว่าเจ้าตัวนั้นเป็นระดับ DY ก็จะเหลือประมาณสัก 2% 2บวก7 7 8 56ถ้าแบบว่าไอ้เลเวลเยอะขึ้นตัวละ100เลเวลก็จะอาจจะเป็น 100% ได้ <laughs> ตามกันทันไหม <laughs> ก็ประมาณนั้นนะอาจจะขี้โกงถึงขั้นเก็บไม่มีวันจำกัดเลยก็ได้นะครับตัวนี้ตัวที่4ครับ เป็นไงคลิปนี้ไวนะมาดูความสามารถแบบขี้โกงแบบละเอียดละเอียดกันนะครับแต่ก็ตัวที่4ของคลิปนี้คือเจ้าตัวนี้เจ้าตัวบินได้ เขาบอกว่าทุกๆ10นาทีนะครับเขาเนี่ยจะกระพือปีกนะครับแล้วก็ส่งคลื่นลมไปซึ่งส่งคลื่นลมมานั้นเนี่ยจะสุ่มนะครับ 3.29 ฟุช <laughs> ทำไมไม่เขียนว่า3ฟุชก็คือยิ่งเลเวลเยอะก็ยิ่งโดนเยอะนั่นเองจะให้กลายเป็น Windstruck นะครับ และก็มีโอกาส 18% นะครับที่จะกลายเป็น Twisted เลย และก็ความสามารถที่2ก็คือกระโดดสูงขึ้น 14% อันนี้ก็ธรรมดานะ Windstruck เนี่ยก็คือปัจจุบันก็สามารถฟาร์มได้นะคืนเดียวก็ฟาร์มได้แล้ว โอกาส 3% เลยนะโอ้โหหายากไปไหนเนี่ยแต่ว่าก็โอเคนะก็เก่งอยู่ตัวนี้ขี้โกงครับมา ตัวที่5เริ่มความโกงบอนโทซอรัสใช่ไหมบอนโทซอรัสนี่เพิ่งมาเลยเมื่อกี้เลยนะไม่นานนะครับ ค่าของเขาขี้โกงมากเมื่อเปิดไข่นะครับมีโอกาสเขาเรียกไม่ใช่ไม่ได้มีโอกาสตัวที่เปิดมาเนี่ยน้ำหนักจะเยอะขึ้น 5% โอ้ แต่ว่านะครับจะถูกเขาเรียกว่า จำกัดเอาไว้ที่ 30% ต่อ1ฟองนะแล้วก็ไม่สามารถใช้กับเจ้าตัวเดียวกันได้นะก็คือเจ้าตัวนี้โอ้โห โอ้ โอ้นึกว่าจะใหญ่ขึ้นด้วยแบบ 200% โอ้อันนี้จำกัดเอาไว้ที่30เองโอ้ก็ยังถือว่าเก่งนะครับเก่งมากด้วยนะครับ <laughs> ถึงแม้ว่าจะเพิ่มมานิดนึงก็ตามไม่เป็นไรนะครับก็โอเคก็โอเครับได้รับได้ใส่สัก2ตัวนะครับก็ 30% แล้วก็ที่เหลือก็ใส่เจ้าตัวที่ผมบอกนะครับเพิ่มเลเวลนั่นเองตัวนี้ก็โอเคก็ขี้โกงอยู่และตัวสุดท้ายครับ T-Rex เขาบอกว่าเขาเนี่ยจะกินกลายพันธุ์แบบสุ่มในสวนของผมนะครับและก็จะคำรามจากนั้นก็จะแพร่กระจายเจ้ากลายพันธุ์นั้นไปยังผลไม้ใกล้ๆแบบสุ่มนะครับ3ต้นลวด <laughs> ในสวนของคุณถ้าสวนของเรานะครับอย่างเช่นสวนผมเนี่ยมีCelestial หรือว่าอันที่แบบหายากๆเลยนะครับก็คือ White Touches นะครับอย่างเช่นหลุมดำอะไรเงี้ยที่ผมกดล็อกเอาไว้เนี่ยเห็นไหมตรงนี้ใช่ครับสวนผมเป็นหลุมดำทั้งสวนครับ <laughs> ขี้โกงมากตัวเนี้ยโอ้โหดิสโก้ดิสโก้อะไรเงี้ยเรียบร้อย โอ้โหนะครับถือว่าขี้โกงนะครับ นี่คือความสามารถทุกๆ20นาทีของเขา แล้วเรียกได้ว่าติดแบบ 100% ด้วยนะคือคาบพอกินปุ๊บแล้วก็กระจายแบบไม่มีเปอร์เซ็นต์บอกนะว่ามีโอกาสไม่ติดไม่ครับติดทั้งสวนเลย3ต้นลวด <laughs> ขี้โกงมากอันนี้เวลแรกนะเนี่ยแต่อย่างที่บอกนะครับไม่มี Robux ให้เติมซื้อถือว่า ดูบิ๊กเขาเปลี่ยนใจขึ้นมานะครับ อยู่ๆก็อยากจะไม่อยากได้ Robux จากผมนะครับ <laughs> ไม่อยากได้ Robux จากใครเลย กระทั่งสายฟรีนะครับ แถมสายฟรีก็เล่นยากมากๆด้วยนะตอนนี้1ชั่วโมงตรงกลางเนี่ยก็คือได้แค่อันเดียวอะไรเงี้ยโอ้โห ไม่รู้ว่าใครจะฟาร์มได้เลยนะ แล้วก็ไอ้เจ้าตรงนี้ก็คือ10ชั่วโมงมารอบหนึ่งนะก็เจ้า quest เนี่ยโอ้ยากไปนะครับแต่ว่าก็โอเค อนาคตมีการปรับเปลี่ยนแน่นอนนะผมว่ามันได้น้อยไปนะครับ อาจจะมี Robux ให้ซื้อนะครับ เริ่มอยากได้ Robux ขึ้นมา <laughs> ผมไม่เชื่อหรอกนะเพราะคุณดูบิ๊กเขาไม่อยากได้ Robux เขาแค่ลืมเชื่อผมไหม <laughs> เขาแค่ลืมใส่ตรงนี้ใส่แพ็ค egg เข้ามา แน่นอน เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะมีนะครับแพ็ค egg โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะเป็นคลิปสั้นๆสำหรับเจ้าไดโนเสาร์และก็ความระเบียบเรียบร้อยของน้องยูนะครับ เสื้อนี้10 Robux นะครับ จัดได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครต้องการสัตว์เลี้ยงร้าน Bew PaKorn ได้เลย See you ครับผม